สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการ TPB Talk ของเพจไทยไพบูลย์ประกันภัยนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์นะคะ ครบครันด้วยสาระดีๆ มีทั้งเรื่องราวรอบตัวเหตุการณ์ปัจจุบัน และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือความรู้เรื่องประกันภัยค่ะ ตลอดจนโปรโมชั่นและแพ็กเกจดีๆนะคะ ของบริษัทเราที่ยินดีนำเสนอให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวแทนที่น่ารักทุกท่านนะคะค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนนะคะ เช่นเคยดิฉันเนธิรางค่ะ จากฝ่ายการตลาดตัวแทน แล้วก็ได้รับเกียรตินะคะ จากฝ่ายรับประกันนะคะ คุณวสิธรหรือว่าคุณแป้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยกับทางด้านพี่แป้งนะคะ คือจะมาคุยกันในเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะคะ หรือว่า PA ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องแพ็กเกจดีๆของเราวันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตอัปเดตนะคะ เรื่องกรมธรรม์ประกันภัยโควิดกันเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะ คือตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเราค่ะ ก็เพิ่มวิธีการพิมพ์กรมธรรม์นะคะ ได้มากถึงวันละ 3 เท่าด้วยกันนะคะ ซึ่งทางด้านลูกค้าและตัวแทนเองเนี่ยก็จะได้รับกรมธรรม์ในเวลาที่รวดเร็วมากขึ้นนะคะ อีกทั้งเรายังมี ลิงก์นะคะ ให้ตัวแทนหรือลูกค้าค่ะ สามารถคลิกลิงก์ได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ โดยกรอกเลขบัตรประชาชนของท่าน 13 หลักค่ะ แล้วก็เลือกว่าเลือกเป็นตัวแทนหรือว่าผู้เอาประกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะโชว์ขึ้นมาเลยค่ะ ว่าจะเป็นเลขกรมธรรม์แล้วก็ชื่อของผู้เอาประกันนะคะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านที่อยากจะปริ้นกรมธรรม์นะคะ เพื่อความอุ่นใจค่ะ ก็สามารถกดเข้าลิงก์ดังกล่าวนะคะเราจะมีไฟล์ PDF ซึ่งสามารถส่งให้ท่านทางอีเมลได้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ TPB Talk ของเราเนี่ยก็ได้พูดในหลากหลายประกันทีเดียวค่ะ ทั้ง ประกันรถนะคะ ประกันอัคคีภัย และล่าสุดก็เป็นประกันมะเร็งนะคะ รวมไปถึงอาจจะในเรื่องของ New Normal หรือว่าประกันภัยโควิดที่เมื่อล่าสุดนี้เองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะชวนท่านผู้ชมนะคะ มาคุยกันเรื่องประกันที่ใกล้ตัวเราเหมือนกันนะคะ ได้เกริ่นกันไปตอนต้นแล้วพี่แป้งคิดว่าเขาผู้ชมน่าจะเดาได้ไหม
คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะทายถูกแน่นอนนะคะเพราะว่าประกันตัวเนี้ยเป็นประกันที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีไว้เพื่อความอุ่นใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือประกันอุบัติเหตุหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าประกัน PA ค่ะ
โอเค ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยจริงๆชื่อเต็มๆนะก็คือ
อือฮึ
personal accident หรือว่าเราคุ้นหูกันที่เรียกกันง่ายๆก็คือประกัน PA นะคะ
ประกัน PA ค่ะ
ค่ะก็จุดเด่นของ PA เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้เลยนะคะไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วก็มีผลคุ้มครองด้วยทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็วันนี้เนี่ยเราก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่อยากจะมาชวนท่านผู้ชมเนี่ยคิดไปพร้อมๆกันนะคะว่าก่อนที่เราจะเลือกซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ยสักหนึ่งประกันเนี่ยหรือว่าให้ความคุ้มเกิดความคุ้มครองเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาจากอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
นอกจากความรู้ที่จะได้เกี่ยวกับของ PA ที่เชิงลึกมากขึ้นเนี่ยก็จะรู้ในเรื่องของเทคนิคของการเลือกประกันด้วยเช่นกันค่ะว่าเราจะดูยังไงให้คุ้มค่ากับเบี้ยที่เราจ่ายนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องทราบก่อนว่าประกันอุบัติเหตุเนี่ยมีกี่แบบนะคะก็จะมีแบบที่1ก็จะเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะจะเป็นการทำเป็นเฉพาะเจาะจงเป็นชื่อบุคคลไปเลย
ค่ะ อื
นะคะ
ม
ส่วนแบบที่2เนี่ยจะเป็นประกันกลุ่มทั่วไป
ค่ะ
อ่า ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นพนักงานกลุ่มพนักงานบริษัท
ค่ะ
กลุ่มข้าราชการ
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งกองทุนหมู่บ้าน
อืมอือฮึ
นะคะ แล้วส่วนแบบที่3เนี่ยจะเป็นประกันอุบัติเหตุกลุ่มสำหรับนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
แน่นอนก็จะต้องพวกโรงเรียน
อืมมหาวิทยาลัยค่ะอือฮึ
มหาวิทยาลัย ต่างๆนะคะซึ่ง ในส่วนของประกันกลุ่มเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะมีส่วนลดให้นะคะตั้งแต่ 20 คนขึ้นไปก็จะได้ส่วนลดประกันกลุ่มเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าสนใจ ที่จะทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มก็สามารถติดต่อของเรามาซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวแพ็กเกจที่เรามีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คืออาจจะต้องส่งข้อมูลมาเช่นข้อมูลผู้ถือกรมธรรม์
อือฮึ อ่า
ผู้เอาประกันภัยนะคะแล้วก็อาจจะลักษณะอาชีพ
ค่ะ อื
จำนวนคนเพื่อส่งมาให้ทางบริษัทพิจารณานำเสนอเบี้ยประกันภัยค่ะ
ม ก็ถ้าอย่างมือใหม่เลยนะคะแนะนำนะถ้าอยากจะตัดสินใจเลือกซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ย เราสามารถมีเทคนิคให้ง่ายๆเลยค่ะก็คือ3อด้วยกันนะคะก็คืออันดับแรกเลยก็คืออที่1นะคะก็คืออายุนะคะอายุของผู้เอาประกันเนี่ยก็คือสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุเนี่ย
อือฮึ
อายุแค่ไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะคะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เด็กวัยรุ่นหรือแม้แต่กระทั่งวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยผู้ซื้อเองก็ต้องพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะในส่วนของ PA U Smile ซึ่งเป็นแพ็กเกจของบริษัทเราเนี่ยนะคะค่ะเรามีความคุ้มครองแผนความคุ้มครองของเราตั้งแต่อายุ3ถึง60 ปีนะคะสำหรับของบริษัทไทยไพบูลย์เองค่ะ
อ่าค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยอที่2นะคะก็คืออาชีพของผู้ซื้อประกันภัยซึ่งเมื่อกี้พี่แป้งได้เกริ่นออกไปคร่าวๆแล้วอะค่ะว่าอาชีพเนี่ยก็จะมีอาชีพด้วยกันเขาจะแบ่งเป็นอาชีพชั้นที่1 2 3 4นะคะรายละเอียดตรงนี้พี่แป้งแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ในส่วนของชั้นอาชีพนะคะตามกรมธรรม์
ค่ะ
PA เนี่ยก็เราก็จะจัดแบ่งเป็น4ชั้นอาชีพคุณเนตรนะ
อืมค่ะ
ชั้นอาชีพที่1เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงต่ำ
อือฮึ
ก็จะได้แก่พนักงานบริษัทเหมือนพวกเราเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็คือมาที่ทำงานแล้วก็อยู่ที่ทำงานแล้วก็กลับบ้านแค่นั้น
อือฮึอืม
ส่วนชั้นอาชีพที่2เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ความเสี่ยงปานกลาง
ค่ะ อืม
เช่น พนักงานการตลาด
อือฮึ
นะคะพนักงานที่โอเคมาทำงานแล้วเราก็ต้องออกไปข้างนอกบ้าน
อืมอือฮึค่ะ
แบบนี้นะคะส่วนชั้นอาชีพที่3เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงละเช่นพนักงานฝ่ายผลิต
ค่ะ
ที่อาจจะต้องมีการใช้เครื่องจักรบ้างเล็กน้อยนะคะ
อืมอือฮึอือฮึ
ส่วนชั้นอาชีพที่4เนี่ยก็คือจะเป็นชั้นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงไปเลย
อือฮึ
เช่นพนักงานก่อสร้างคนงานก่อสร้างนะคะหรือพนักงานทำความสะอาดกระจกตึกสูงอย่างเงี้ยค่ะจะมีความเสี่ยงสูงนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ พี่แป้งถามนิดนึงค่ะถ้าอย่างอาชีพแท็กซี่อย่างนี้ล่ะคะเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะที่สนใจแล้วก็สอบถามมาจากทางตัวแทนด้วยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาขับแท็กซี่อะค่ะเขาอยากจะซื้อประกันของเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ในอาชีพชั้นไหนคะตรงนี้
ถ้าเป็น คนขับรถแท็กซี่นะคะเราจะจัดอยู่ในกลุ่ม3
ค่ะ อ๋ออาชีพที่ชั้นที่ 3
เพราะว่า ใช่เพราะว่าคืออยู่บนท้องถนนตลอดเวลาก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
ค่ะอืม อืมอือฮึ
แต่ก็อีกเราสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจได้
ค่ะ
ซึ่งแพ็กเกจของไทยไพบูลย์เนี่ยค่ะ
อือฮึ
เราจะไม่ คือเราจะไม่จำกัดชั้นอาชีพไม่ได้เอามาคำนวณเบี้ยคือเราจะทำเป็นแพ็กเกจก็สามารถไปเลือกซื้อแพ็กเกจของทางบริษัทได้ค่ะ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ดูในเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะจาก TPB PA U Smile ได้นะคะจะมีรายละเอียดแจ้งในนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว2อนะคะคืออายุแล้วก็อาชีพนะคะส่วนอที่3ค่ะก็อาจจะคุ้นหูในของชื่อว่าอบ1กับอบ2นะคะทั้งอที่3เนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของการประกันอุบัติเหตุในรูปแบบความคุ้มครองนะคะเดี๋ยวตรงนี้ให้พี่แป้งอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
ในส่วนของอ3อะนะคะ
ค่ะค่ะ
อ3เนี่ยก็จะพูดถึงในหมวดความคุ้มครอง
ค่ะ
ว่ากรมธรรม์ PA เราเนี่ยคุ้มครองอะไรบ้างนะคะหลักๆแล้วกรมธรรม์
อือฮึ
PA เนี่ยนะคะจะคุ้มครองเสียชีวิตนะคะ
อืม
จากอุบัติเหตุ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นภายใน180วันหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็กรมธรรม์
อืมอือฮึ ค่ะ
PA เราเนี่ยจะคุ้มครองตลอด24ชั่วโมง
อืมอืมอืม
แล้วก็ทั่วโลกด้วย
อืมอือฮึ
นะคะ เราก็จะมีคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะคุ้มครองภายใน52สัปดาห์หลังจากที่เกิดเหตุก็สามารถเข้าไปรักษาพยาบาลได้เลยนะคะ
อืมอือฮึ อือฮึ ค่ะอือฮึ
ในส่วนของความคุ้มครองนะคะกรมธรรม์
ค่ะ
PA เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นอบ1แล้วก็อบ2คุณเนต
ค่ะ
อบ1เนี่ยเราจะคุ้มครองชิ้นส่วนใหญ่ๆ
อือฮึอืม
เช่นข้อมือข้อเท้า
ค่ะ
แล้วก็คุ้มครองการมองเห็น
อือฮึ
ส่วนอบ2ก็จะคุ้มครองนอกเหนือจากอบ1เพิ่มเติมก็คือชิ้นส่วนเล็กๆเช่นนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วก็การได้ยินค่ะ
อือฮึ ก็ทีนี้เราก็น่าจะพอจะทราบกันแล้วอะค่ะว่า3อของเรานะคะทั้งอายุอาชีพแล้วก็ความคุ้มครองที่เป็นอบ1และอบ2นะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ยทั้ง3อันเนี่ยคือได้หลักพิจารณาละคิดในเบื้องต้นแล้วว่าพิจารณาจาก3อย่างนี้ก่อนนะทีนี้ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือเบี้ยประกันแล้วก็ความคุ้มครองที่ลูกค้าหรือว่าตัวแทนจะต้องเลือกซื้อให้เหมาะสมกับตัวเขานะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะทางบริษัทไทยไพบูลย์นะคะของเราก็จะมีตัวนี้ค่ะ TPB PA U Smile นะคะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วยแผน ทั้งหมดอยู่10แผนนะคะซึ่งเบี้ยประกันนะคะเริ่มต้นในราคา750บาทนะคะแต่ความคุ้มครองเนี่ยรับเลย 100,000 นะคะแล้วก็มีทั้งหมดให้เลือกอยู่10แผนโดยที่มีรายละเอียดต่างๆค่ะตามตารางนี้เลยนะคะแล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,650 บาทคุ้มครองที่2ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
อย่างที่พี่แป้งได้พูดไปค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะหรือว่าอายุเนี่ยก็คือพิจารณาแล้วก็ดูตามตารางนี้ได้เลยว่ามีคุณสมบัติของผู้เอาประกันภัยเหมาะสมตามนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่
ก็ ในส่วนของ PA U Smile นะคะรายละเอียดก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้จากทั้งตัวแทนการตลาดนะคะหรือว่าที่บริษัทของเราได้โดยตรงนะคะรวมถึงเว็บไซต์ของเราด้วยเช่นกันนะคะที่จะมีรายละเอียดให้ดาวน์โหลดนะคะค่ะนอกจากนี้เนี่ยอยากจะให้พี่แป้งเพิ่มเติมความคุ้มครองอีกสักนิดนึงได้ไหมคะเผื่อบางท่านอาจจะยัง อยากจะทราบให้แน่ชัดมากกว่านี้ค่ะ
อ่า ความคุ้มครองของแพ็กเกจ PA U Smile ของทางบริษัทนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็จะคุ้มครองหลักๆก็คืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตนะคะสูญเสียอวัยวะ
อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อือฮึ
ขยายความคุ้มครองไปถึงการขับขี่โดยสารจักรยานยนต์แล้วก็การถูกฆาตกรรม
อ่า ค่ะ
นะคะโดยที่ ตัวประกันอุบัติเหตุของบริษัทเราเนี่ยถ้ามีค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเราสามารถเข้าไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลในเครือข่ายของบริษัทได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ
ค่ะ อืม อ่าใช่ ใช่ค่ะ อือฮึค่ะ
ส่วนรายชื่อโรงพยาบาลเนี่ยก็ขอให้ตัวแทนหรือทุกท่านที่สนใจนะคะเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์
อืม ค่ะ
www นะคะ ไทยไพบูลย์ .com ได้ค่ะ
อือฮึค่ะซึ่งก็จะมีรายละเอียดนะคะในตรงที่เป็นดาวน์โหลดเอกสารเนาะตรง document ตรงนั้นสามารถ
ค่ะ อ๋อ
ดาวน์โหลดแล้วก็ดูรายชื่อของโรงพยาบาลได้เพราะว่า
ค่ะ
มีลูกค้าเหมือนกันค่ะบางท่านอาจจะ โดนแมวข่วนหมากัดอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็ยังจริงๆสามารถไปโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้เคียงได้แล้วก็มาเบิกจ่ายทีหลังก็ได้เช่นกันใช่ไหมคะพี่แป้ง
อ๋อได้ค่ะก็คือถ้าไปรักษาโรงพยาบาลนอกเครือข่ายของเรานะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนอกเครือข่าย
ก็สำรองเงินจ่ายไปก่อนแล้วก็นำใบเสร็จตัวจริงมาเบิกกับทางบริษัทได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่เกิน15วันทำการค่ะ
ค่ะก็ นอกจากแผนประกันภัยนะคะเบี้ยประกันแล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือในการตัดสินใจทำประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็คือบริการหลังการขายนะคะที่ทางบริษัทเราก็ยินดีที่จะดูแลลูกค้าอย่างจริงใจด้วยเช่นกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะคะและรวมไปถึงถ้าเกิดว่า สงสัยนะคะในเรายังมีข้อมูลเชิงลึกนะคะอย่างเช่นเอกสารที่ใช้เรียกร้องสินไหมในกรณีต่างๆค่ะก็สามารถติดต่อบริษัทมาได้นะคะช่องทางที่ติดต่อที่สะดวกที่สุดนะคะคือลูกค้าไทยไพบูลย์เนี่ยสามารถดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์นะคะรวมไปถึงติดต่อบริษัทโดยตรงนะคะได้ที่เบอร์โทร
อืม
022469635 นะคะค่ะและเช่นเคยนะคะกิจกรรมทิ้งท้ายสนุกๆให้สำหรับท่านผู้ชมได้ร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็ด้วยการตอบคำถามง่ายๆค่ะว่าเบี้ยเริ่มต้นนะคะในแพ็กเกจ PA U Smile ของเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะค่ะคราวนี้เนี่ยของรางวัลของเราค่ะก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดจำนวน5รางวัลนะคะรับกันไปง่ายๆเลยอย่าลืมนะคะกด Like กดแชร์ในเพจ Facebook ไทยไพบูลย์ของเรารวมถึงกด Subscribe นะคะแล้วก็ทำตามกติกาของเราค่ะขอย้ำนิดนึงนะคะว่าตามคำถามค่ะว่าเบี้ยเริ่มต้น PA U Smile เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะค่ะและทีนี้เราก็จะทำการสุ่มรางวัลนะคะให้กับขออนุญาตให้กับ5ท่านนะคะที่จะต้องได้ชื่อไม่ซ้ำกันภายใน5คลิปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราขอสงวนสิทธิ์ให้กับท่านอื่นหากท่านไหนมีชื่อซ้ำนะคะ
อืม
ค่ะอย่าลืมนะคะกด Like กดแชร์ตาม channel ที่ได้แจ้งไปนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนี่กับพี่แป้งเนี่ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่ว่าสัปดาห์หน้า EP หน้านะคะวันนี้เราทำประกันอุบัติเหตุแล้วแล้วก็ใบ้ให้นิดนึงว่าพร้อมแล้วอุบัติเหตุประกันอุบัติเหตุเรียบร้อยดูว่า
ค่ะ
EP หน้าเราจะมีเดินทางกันหรือเปล่าเพราะเขาก็เริ่มปลดล็อกแล้วนะคะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ